ฟรีไฟนะครับ ก็ เรารับจะไป ปืนมาแล้วก็จะ ไปยิง แล้วก็ มาถึง เจอปืนเลยครับ หาคนหาคน
ผมก็ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย จะชนผม
เจอปืนใช่ไหมครับ
เมื่อกี้มันจะชนผม
ใช้รถเหรอ แม่คนขับมันอยู่ด้านนี้ จริงเลย
ห้านัด
เฮ้ยมันออกเกมหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมคุณก๊อต
ใช่ใช่
สองนัด ลูกซองครับ
ลูกซองสองนัด
ผมชอบนะ ลูกซองพวง
ตอนนี้เหลือ21คน แล้วมันจะมาชนผมครับ
ตอนนี้เหลือ21
ครับแล้วก็มาอีกทีนะครับแต่ว่า
มีคนเยอะ เพราะว่าเรากลัว โดนยิงครับ ใช่ไหมปืน8 นัด อยู่ด้านหลังอะ
ตายเลยนะ
ไปเลยครับไปขโมยดิ
มันเราต้องมาอยู่คนเดียว เมื่อกี้ผมตายไปหนึ่งเท่าไหร่ผมไม่ตาย
มันอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะ ก็ต้องไปจะเอมัน ไม่ดีกว่า
รีบหลุดแฉะไปครับ
จะค่อยมาเหยียบมันตายซ้ำอีกใช่ไหม
เช่นการหนึ่งครับรถ
เอาไปทำไม
EP นี้ EP สุดท้ายครับที่จะทำเกี่ยวกับรถ
เราค่อยไปเหยียบมันอีกใช่ไหม เราค่อยไปเหยียบมัน
รถครับแต่ว่ามันเหมือนมันจะ เจ๊งครับ ขึ้นไปนี่ขึ้น ครับผมว่า โอ้ขอเชื่อ
ไปลองกระโดดใส่มันดิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอรถ แต่ยังไงเราก็ต้อง ขึ้นไปนะ จะโดดลงไป
โอเคเอา ไปจริง
หาที่มา เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม เข้าบ้านครับเข้าบ้าน
คนยิงทีเดียวตายนะ
ใช่
เฮ้ย
ไม่น่าโดดลงมาเลย โหไม่มียาให้ด้วย ใช่
คนต่อย เฮ้ยต้องเหมือนว่าเห็นรถอะ
ใช่รถ
ไม่ไปเอา แต่ว่าคนต่อยสองสามหมัดตายนะ
ใช่ ตายจริงครับเราจะเข้าบ้านแล้วนะขออย่าให้มีคน
ใช่
ก็ไม่มียาให้ เอาเจอขอเดี๋ยว โอ้ย
ตกเขาตาย
อะไรวะ ไม่ยาก ตายยากครับขอลาไปครับบ๊ายบาย ตอนนี้ผมได้เปิดช่องใหม่แล้วครับ ชื่อว่าช่อง Toffee TV ตรงนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับตรงนี้ผมวงสีแดงครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับช่องนี้ครับก็จะเกี่ยวกับช่องของน้องผมนะครับเป็นช่องที่แบบ เป็นช่องของน้องผมนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ Roblox เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเป็นแค่ช่องของน้องผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปที่ออกในช่องทับวีทีวีช่องน้องของน้องผมครับ จะออกทุกวันเสาร์อาทิตย์บางวันนะครับ ที่จะไปบ้านยายปีนะครับ ก็บ้านโทรศัพท์มันอยู่กับนะครับครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปครับ บ๊ายบาย